ใครบ้างที่ตอนนี้ทำงานเยอะแต่ยังจนอยู่ ยังไม่มีวี่แววว่าจะรวยได้เลย พี่วายอยากจะสอบถามว่า งานที่คุณทำตอนนี้ คืองานแค่เลี้ยงชีวิต หรืองานสร้างชีวิตคะ ยังมีหนี้สินท่วมตัวไปหมด หนี้รถ หนี้บ้าน หนี้บัตร แล้วยังไม่มีอะไรเป็นหลักเป็นฐานเลย อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ให้พ่อแม่ อยากพาพ่อแม่ไปเที่ยว ไปกินอะไรดีๆ สร้างบ้านให้พ่อแม่ก็ยังทำไม่ได้ เห็นเขาส่งลูกไปโรงเรียนดีๆ เราก็อยากทำ แต่ทำไม่ได้ มันเหมือนไกลเกินฝัน นั่นเพราะงานที่คุณทำเป็นแค่งานเลี้ยงชีพค่ะ งานเลี้ยงชีพคืออะไร งานเลี้ยงชีพคือทำแล้วมีรายได้ แค่เดือนชนเดือน ใช้เวลาทั้งวันทำงานวันหนึ่ง 8 ชั่วโมง บางทีโอที 2-3 ชั่วโมง วันหนึ่งก็ 10 ชั่วโมง แต่มีรายได้แค่พอกินพอใช้ไปเดือนเดือน หรือมีเงินเก็บแค่นิดหน่อยเท่านั้น แบบนี้เรียกว่าเป็นการทำงานเพื่อเลี้ยงชีวิต แล้วเลี้ยงได้แค่ชีวิตเดียวก็ยากมากแล้ว แต่ถ้ามีหลายชีวิตด้วย เลี้ยงลูกด้วย เลี้ยงพ่อแม่ด้วย อันนี้ยากไปกว่าเดิมค่ะ แต่งานบางอย่างเท่านั้นเป็นงานสร้างชีวิต งานสร้างชีวิตคืออะไรหรอคะ งานสร้างชีวิตคืองานที่ทำแล้วมีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้น มีบ้าน มีรถ มีฐานะทางครอบครัวที่ดีขึ้นค่ะ ทำแล้วมีโอกาสก้าวหน้า จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งของงานเลี้ยงชีวิตกับงานสร้างชีวิตคือ งานที่รายได้มีเพดานค่ะ จะมาจากเงินเดือน ถ้าวันนี้พี่วายอยากมีรายได้เดือนละล้าน ไม่มีบริษัทไหนจ่ายแน่นอนค่ะ หรือถ้ามีก็ต้องเป็นตำแหน่งสูงสุด เรียกว่าทำงานจนแก่กว่าจะได้ หมดเวลาใช้เงินแล้วค่ะแบบนั้น แต่งานสร้างชีวิตคืองานที่สามารถเรียกเงินเท่าไหร่ก็ได้ ขึ้นกับความรู้ ความสามารถ หรือความขยันของเราค่ะ แต่ขยันต้องดูว่าขยันในงานแบบไหน ทุกความขยันให้ผลลัพธ์หมดค่ะ แม้แต่ขยันผิดงานก็ยังได้ผลลัพธ์เหมือนกัน แต่น้อย แต่ถ้าคุณเลือกเส้นทางที่ขยัน ให้มาขยันในงานสร้างชีวิต แป๊บเดียวคุณจะเห็นหน้าเห็นหลังค่ะ อย่าใช้ทั้งชีวิตเพื่อทำงานที่ทำได้แค่เลี้ยงชีพ แต่จงแบ่งเวลาสำหรับงานที่สามารถพลิกชีวิตคุณได้ค่ะ ขยันผิดที่ยังไงก็ไม่มีวันรวย ขยันถูกที่ปีเดียวรวยค่ะ